สวัสดีครับอยู่กับช่องของทิดแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะ เนี่ย ตอนประมาณเที่ยงๆลุงทิดก็ได้มา อัปเดต โกดังแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะ อยู่ที่อยู่พื้นที่ สิบสามไร่นะครับเดี๋ยวนี้ทางด้านสร้างเพิ่นก็กำลังสิมุ่งนะครับ กำลังมุ่งได้ประมาณส่วนหนึ่งแล้วนะครับสี่ส่วนเนาะมุ่งไปประมาณส่วนหนึ่ง นะครับมื้ออื่นคือสิแล้วคิดว่าเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ สิแล้วฟังทั้งนี้ล่ะผมคิดว่าเนาะครับเนาะอืม เพราะว่าเพิ่นแล้วประมาณส่วนหนึ่งเพราะว่า อืมอ่านเบิ่งแล้วประมาณสองมื้อนะครับมุงนะครับ ไปเบิ่งเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ สร้างเพิ่นก็กำลังที่ เร่งมุงกำลังสิได้ นี่ครับ อืมเพราะว่ามื้อนี้ก็สิได้ฟังทั้งนี้นะครับ ได้เครื่องทั้งนี้มื้อนี้ มื้ออื่นก็สิฟังทั้งพุ่นสองมื้อก็คือคงสิแล้วนะครับแนมๆเบิ่ง ครับมุงประมาณสองมื้อบ้านนี้เพิ่นก็สิ ได้แอมอิฐแอมหยังนะครับเฮ็ดห้องเฮ็ดอันนี้เนาะครับเนาะ โกดังวางของเก็บของเก็บหยังมาแพ็ค เอาสินค้ามาไว้นี่มันดอกนะครับเนาะ อืม แต่ว่าเขามา เขามาไกลๆก็คือจังสูงอยู่เนาะครับเนาะแต่ว่าแนมอยู่นำทางมันเป็น คือจังเตี้ยๆนี่มันดอกอืมคือจังแมบๆมันดอก มันเข้ามาไกลก็คือจังสูงเติบอยู่ประมาณ เสาอยู่ประมาณจัก สี่เมตรนะครับ อืมอยู่ประมาณสี่เมตรแต่ว่าคัน อยากให้มันอาดอีหลีก็เสาอยู่ประมาณหกเมตรเนาะครับเนาะ หกเมตรอืมหกหกเมตรเจ็ดเมตรหกเมตร อืม อาดอีหลี นี่ครับเดี๋ยวนี้ทางด้านสร้างมันกำลัง เร่งมุงเพราะว่า คันมุงแล้วบัดนี้มันก็ได้ง่ายนะครับ อืม ได้ง่ายคันมุงแล้ว เพราะว่า <coughs> มันก็สิมีห่มมีหยังเนาะครับเนาะอืม เอาเฮ็ดอัน แปลว่า เฮ็ดอิฐเฮ็ดหยังมันก็ง่าย อันมีห่มนะครับ เนี่ยมันก็ยากอยู่ตัวมุงนี่นะครับอืมเพราะว่า เพิ่นเทพื้นยกโครง มุงหลังคานะครับอืม มุงหลังคานี่ก็ประมาณมื้ออื่นก็คือสิเสร็จสิ้น อืม แล้วมื้ออื่นนะครับหลังคาเนาะมื้อนี้บ่แล้ว มื้อนี้สิแล้วฟังทางนี้นะครับมื้อนี้ คิดว่าสิแล้วฟังทางนี้มื้อนี้นะครับ อืมเพราะว่า ฮอดมื้อแลงก็สิพอแต่สุดพอดีนะครับ พอแต่สุดพอดีเพราะว่า มันก็ เฮ็ดบ่ได้ไวปานใดเนาะครับเนาะเฮ็ดบ่ได้ไวปานใด อืม นี่ครับ เพราะว่าสร้างเพิ่นก็ได้เฮ็ดออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆนะครับ อืม ทีมงานเพิ่นเองก็มีอยู่ประมาณหกคนนะครับทีมสร้างเพิ่นนะครับเนาะ ยืนสังกะสี สันไทยก็สาม อืมขึ้น แท่ง อันนี้ก็สามนะครับประมาณหกคนนะครับ อืม นี่ครับมันเป็น คันเป็นสลอยมานำดินครับมันก็สิอันนี้อยู่ผมว่าเนาะครับเนาะแต่เพิ่นก็ได้เอา แบบว่าทิศทางนะครับ เอาทิศทาง มันก็เลยเป็นกว้างๆเอาถนนว่านะครับ นี่นะครับเนาะ แต่แนมมันมาแต่ถนนก็เป็นสีเตี้ยๆนะครับ สีเตี้ยๆเอาขึ้นอีกประมาณ ให้มันเป็นประมาณจักหกเมตร หกเมตรนี่ ได้ส่วนพอดีเลยนะครับได้ส่วนพอดี ความสูงหกเมตรนะครับ แอมห้องนี่ก็ ก็สิเป็นแอมอยู่ด้านทาง ทิศใต้นะครับด้านทางทิศใต้เนาะครับเนาะจะแอมแอมออกมานะครับห้องทางก็สิเป็นห้องเก็บของแหน่ ออกมาฝั่งนี้ก็สิเป็นห้องแพ็คห้องหยังว่าเนาะนะครับเนาะ ความกว้างยาวก็อยู่ ประมาณยี่สิบคูณสามสิบเมตรนะครับ ยี่สิบคูณสามสิบเมตร กว้าง ครับยี่สิบสาม เฮ็ดคิดว่าคือสิแล้วเป็นฝั่งทางนี้นะครับ สถานไทยนี่เพิ่นก็แบ่งเป็น สองตอนนะครับ ท่อนท่อนสุดท้ายที่เป็นโค้งนะครับ ท่อนโค้งนี่เป็นท่อนสั้นนะครับ อืม ท่อนสั้นลงมาที่โค้ง เฮ็ดท่อนละท่อนนะครับ อืม <coughs> นี่ครับอยู่พื้นที่ สิบ สามไร่เนาะครับเนาะ เพราะว่ามันก็สิได้ก่อสร้างไปเรื่อยเฮ็ดโดมเฮ็ดหยังนะครับหม้อง โรงละครต่อต่อไปนะครับ ตัวนี้มันก็ต้องเฮ็ดแบบว่า วางสินค้าซะก่อนเพราะว่ามันเอาไปวางอยู่ พู้นก็ อยู่บ้านพักมันก็แบบว่าแออัดนะครับแออัดแรงนะครับ เวลารถสินค้ามาส่ง มันก็เอาเข้ายากออกยากนะครับบ่คืออยู่นี่นะครับเนาะกว้างขวาง นี่ครับ ทีมสร้างเพิ่นเนาะครับเนาะทีมสร้างเพิ่นก็มาแต่ทางพุ่นเนาะครับ แต่ทางตะการแต่ทางพุ่น อืมทีมสร้าง ว่าสงสัยยกโครงมุงหลังคานี่ก็สิเป็นอีกช็อตหนึ่งนะครับ คิดว่าเพราะว่าเทพื้นนี่ เทคานเทพื้นเพิ่นอีกช็อตหนึ่งนะครับเพิ่น แบ่งเป็นห้าช็อตนะครับ ห้าช็อตเนาะครับเนาะจะเป็น ยกเสา โครงหลังคานี่ก็อีกช็อตหนึ่งเป็นช็อตที่สองที่สามก็แอ้มอิฐ ที่สี่นี่ปู ปูกระเบื้อง ที่ห้าติดบ้านน่าจะแม่นเนาะครับเนาะ อืมเพราะว่าเพิ่นแบ่งเป็นห้าช็อตนะครับ ฝา เป็นประตู นี่นะครับ อืม แต่เพิ่นก็บ่ได้เอาท่อนเดียวเนาะครับเนาะ โค้งมันก็ใส่ท่อนเดียวก็ได้คือกัน แต่มันอาจจะเป็นคนละสีบ่จักครับ ท่อนล่างมัน <coughs> นี่ครับโอ้ อืมแต่ว่า ขาวเนาะครับเนาะเพิ่นเอาทั้งแข้งมันไปแปะหนึ่งโอ้โหมันเป็น เป็นเหล็กอันนั้นตัว เหล็กตัวซี่ตัวนี้อืม ว่าแม่นเพิ่น ว่าแม่นเพิ่นเอาอั่น <coughs> เหล็กกองเนาะครับบ่แม่นเหล็กตัวซี่ อืม ครับ ตอนนี้เพิ่นก็เตรียม แบบว่าเอา สังกะสีขึ้นนะครับ เอาสังกะสีขึ้น เพราะมันต้องใส่ดึงเนาะครับเนาะ ที่เพิ่น ที่เพิ่นเอาสังกะสีขึ้นเนาะครับเนาะ เอาดึงขึ้นเอา อืมต้องโกบนะครับบ่โกบบ่ได้เพราะว่ามันล่ม อืม ต้องโกบเอาสังกะสี เนี่ยครับลุงทิศก็ได้มาอัปเดตนะครับเนาะ มาอัปเดต โกดังแสงทองฟินแลนด์อยู่ในพื้นที่ สิบสามไร่ นะครับเนาะเดี๋ยวนี้ คือทางด้านทีมสร้างเพิ่นก็ได้มุ่งไป ได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ อีกมื้อนี้ก็คือสิแล้วเป็นฝั่งทางนี้นะครับตรงหนึ่งอันดอกนะครับเนาะ นี่ครับลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าจึงพ้อกับลุงทิศใหม่เนาะครับเนาะ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณา เป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ